สวัสดีครับ ผมช่างเป้จากร้าน Smile IT Service นะครับ วันนี้มีตัวเป็น iMac 21 นิ้วนะครับ ตัวนี้เป็น 2 เช่นะครับ ปีประมาณปี 13 นะครับ อาการที่มาก็จะเป็นอาการไฟสถานะไม่ขึ้นเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไฟชุด standby นะครับเม็ด1เม็ด2นะครับเม็ด3เม็ด4ไม่ขึ้นเลยนะครับ ก็ลองเปลี่ยน power ดูแล้วนะครับ power supply ก็ไม่เสียนะครับ แต่ว่ามีลายไฟนะครับที่ไม่ออกก็จะเป็นลายไฟ 12 โวลต์ S5 นะครับ ถ้าเรามาดู บนเมนบอร์ดนะครับ ก็จะเป็นชุดไฟ 12 โวลต์ S5 นะครับ จะมี FET อยู่ทางด้านนี้นะครับ ที่เป็น FET enable 12 โวลต์ S5 นะครับ แล้วก็จะปล่อยไฟไปเป็น 12 โวลต์ S5 ตัวนี้นะครับ ซึ่ง MOSFET ตรงนี้เนี่ยไม่มีขามาเปิดนะครับ การทำงานไฟ 12 โวลต์ S5 เลยไม่ทำงานนะครับ วิธีการแก้ไขนะครับ เราก็จะนำไฟที่เป็นไฟ 12 โวลต์ G3H ตรงนี้นะครับ มา เปิด FET นะครับ ตัวนี้นะครับ ต่อลายมาเลยนะครับ เพื่อที่ให้ไฟ 12 โวลต์นะครับ เข้ามาเปิดการทำงานขา gate ตรงนี้นะครับ แล้วก็ปล่อยไฟออกมานะครับ ปล่อยไฟออกมา 12 โวลต์ S5 นะครับ ตัวไฟสถานะเม็ดแรกก็จะขึ้นนะครับ แล้วก็ เครื่องก็จะเปิดติดนะครับ เดี๋ยวผมจะลองติ๊ก on ผ่าน power นะครับ เดี๋ยวเรามาดู ตัวนี้ก็ขึ้นไฟ 3 เม็ดนะครับ นี่ 3 เม็ดขึ้นเรียบร้อยนะครับ เม็ดที่ 4 เม็ดสุดท้ายจะเป็นเรื่องของจอนะครับ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้ต่อซ็อกเก็ตจอนะครับ ไฟเม็ดที่ 4 ก็ยังไม่ขึ้นนะครับ อันนี้ก็เรียบร้อยนะครับผม เดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะนำเครื่องไปประกอบแล้วก็ส่งเครื่องให้กับลูกค้าได้ใช้งานอีกทีหนึ่งนะครับ โอเค ก็ขอสรุปไว้เพียงเท่านี้นะครับอย่างไรขอฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ร้าน Smile IT Service ไว้ด้วยนะครับผม เดี๋ยวเจอใหม่ไลฟ์สดครั้งหน้าครับผม สวัสดีครับ